โอกาสทองใน การตัดสินใจของคนที่เกิดวันอังคาร ที่มันจะต้อง สรุปเรื่องของความรักที่ลงตัวแล้วก็มาพร้อมความมั่นคงของชีวิตเนี่ย จังหวะแรกนะ คนที่วันอังคารเนี่ย เจอก่อนอายุ24เนี่ย ให้คบไปก่อน ดูดูกันไปก่อน แต่งไม่แต่งไม่รู้ แต่พอ อายุ29เมื่อไหร่เนี่ย มันถึงจุดที่คนวันอังคารเนี่ย จะต้องไม่ลังเลใจแล้ว ปกติอังคารเนี่ยนะ เป็นคนที่ เข้ากับคนง่ายมีเสน่ห์ มีคนที่คุยด้วยแล้วสนิทใจอาจจะมีเพื่อนพี่น้องเยอะนะ พอมีเพื่อนพี่น้องเยอะเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่า เรารักเขาเขารักเรา เกินกว่าฐานะของความเป็นเพื่อนพี่น้องแล้วก็แปรเปลี่ยนมาเป็นคนรักได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าคบกับใครมาจนถึงอายุ29แล้วเนี่ยมันเป็นจุดตัดสินใจครั้งแรกที่ คนวันอังคารเนี่ย ควรจะเลือกได้แล้ว ว่าคนนี้คือคนที่ เราจะมีลูกกับเขาคือคนที่เราจะ มีสินทรัพย์มีอนาคตไปกับเขา แต่จะ ไปอยู่ด้วยกันหรือไม่เนี่ยก็ยังไม่ใช่เรื่อง ที่ต้องตัดสินใจนะเพราะอะไร เพราะว่าถ้า29ตัดสินใจแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันแบบ ราบรื่นใช่ไหมซึ่งมันก็ต้องมีเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง การที่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำงานอะไรใช่ไหมจะมีลูกกันหรือไม่จะมีสินทรัพย์ ร่วมกันในแง่ของธุรกิจกิจการหรือว่าย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกันหรือไม่นั่นคืออายุ32นั่นคืออายุ32 32นี่อังคารเนี่ยห้ามลังเลใจนะ <laughs> จากที่ผ่านมาคิดแบบ เราจะ อยู่กับใครอยู่ที่ไหน32เนี่ย ควรจะต้อง ตัดสินใจครั้งแรกเรื่องการแต่งงานนะ นั่นแหละคือโอกาสทองครั้งแรก แต่อาจารย์พูดจริงนะโอกาสทองในชีวิตไม่ได้มีครั้งเดียว ถ้าหากว่า มันมาถึงจุดที่มันลงตัวและยาวไปเลยดี แต่ถ้าหากว่า เอ๊ะทำไมรู้สึก พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง มันมีความไม่ลงตัวบางอย่างเกิดขึ้น เป็นไปได้ป่ะเป็นไปได้ เราก็จะต้องมาตัดสินใจอีกครั้งตอนอายุ 30เท่าไหร่37 37นี่เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง จะรักจะเลิกจะเริ่มต้นใหม่อายุ37ของคนวันอังคารนะ ถ้าสมมุติว่า ไม่รู้ละที่ผ่านมาก่อน37อ่ะ มันได้มีการเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุด ความสัมพันธ์อะไรไปก็ลืมมันไปซะ แล้วพออายุเข้า37เสร็จแล้ว มันจะมีโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งให้เรามีความรู้สึกว่า เราต้องเริ่มต้นใหม่เราต้อง move on ได้เราต้อง มีความคิดที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับคนดีๆที่เข้ามาแล้วก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ พอถึงจังหวะหรือโอกาสที่อาจารย์พูดคนดีๆก็จะเข้ามาด้วยจริงๆ เราจะได้รู้ว่า ตลอดเวลาที่เราผ่านมา มันไม่ได้มีอะไรที่มันสูญเปล่าเลยมันเหมือนกับเป็นการเรียนรู้ จังหวะก่อนที่เราจะต้องไปเจอ ตัวจริงในอายุ37แล้วก็ค่อยๆดู กันไปค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วตอนอายุ40นั่นแหละเป็นโอกาสทอง ครั้งท้ายๆที่เป็นครั้งที่มั่นคงของคนเกิดอังคาร ตอนอายุ40เนี่ยใครอยู่กับเรานะ ถ้าเรารู้สึกว่า เราลงตัวแล้ว แต่ยังไม่ค่อยแน่ใจ 100% ก็เสริมดวงรักโดยการเอาชื่อสกุลมาทำยันมหาเศรษฐีให้ประคับประคองกันไปอยู่ด้วยกันไปพอ อยู่ด้วยกันได้นะเสริมดวงกันดีแต่ถ้ามั่นใจละคนนี้คือคนที่ใช่เลย ให้แจ้งอาจารย์บอกขอเอาชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดนะถ้ารู้นะเอามาทำกะลาตาเดียวคู่รักเพื่อเสริมดวงความรักเนี่ยให้มั่นคงให้ยั่งยืนให้ถาวรเป็นการเสริมดวงระดับสูงกับคนที่ดีที่สุดคนที่เรารักมากที่สุด